สมุนไพรที่ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ เอาแบบชัดๆ ที่มีเอกสารยืนยัน ผักเป็นยารักษาชีวิต หลักฐานงานวิจัยที่ชัดๆเลยว่า สมุนไพรตัวดังกล่าวเนี่ย นอกจากจะเป็นยาที่รักษาโรคเบาหวานแล้วเนี่ย ยังเป็นยาลดความดัน ยังเป็นยาริดสีดวงทวาร ยังเป็นยารักษาแผลในกระเพาะอาหารด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้คุณรู้จักสมุนไพรที่มันครอบคลุมกับโรคร้ายๆหลายโรคหรือโรคเรื้อรังหลายโรคแล้วหรือยัง และถ้าสมมุติว่าคุณบอกคุณเป็นเบาหวานคุณกินยาแล้วมันไม่ดีขึ้นเอาลองเสริมสมุนไพรตัวดังกล่าวไปลองกินดู นั่นก็คือก้านตองค่ะ และอีกตัวหนึ่งซึ่งมันมีงานวิจัยชัดเจน ทั่วโลกเขายอมรับ คนที่เป็นเบาหวานโดยเฉพาะคนในประเทศไทยไม่รู้ก็คือนี่ค่ะ ผักเชียงดามาเป็นยารักษาโรคเบาหวานที่ทั่วโลกยอมรับแล้ว และที่สำคัญที่สุดหยุดยาแผนปัจจุบันมากินเชียงดาอย่างเดียวก็ได้อีกแต่อาจารย์ไม่โอเคนะ และที่สำคัญที่สุด